You're listening to SATX Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า อาหารบ้านๆที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดชีวิต อาจกำลังซ่อนภัยร้ายที่คุกคามสุขภาพของเรา ในปัจจุบัน สถิติผู้ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในคนไทย มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ และปัจจัยหนึ่งที่นักวิชาการทั่วโลกต่างยืนยันตรงกันว่าเป็นตัวการสำคัญ ก็คือพฤติกรรมการบริโภคอาหารของเรานั่นเอง แล้วอาหารชนิดไหนบ้างที่คุณควรระวังเป็นพิเศษ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 อาหารต้องห้ามที่คุณอาจกินอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งหากเราเข้าใจและปรับเปลี่ยนได้ มะเร็งก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเรื่องที่เราสามารถป้องกันได้ด้วยตัวเราเองครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอาหารอะไรบ้างที่ควรระวัง และทำอย่างไรถึงจะหลีกเลี่ยงได้อย่างปลอดภัย ฟังต่อเลยครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆวันนี้อาจช่วยชีวิตคุณในวันหน้าได้ 1. อาหารสุกๆดิบๆ ความเสี่ยงจากพยาธิที่ซ่อนในมื้อโปรด เริ่มต้นด้วยอาหารที่หลายคนในวัยทำงาน หรือวัยกลางคนอาจชื่นชอบ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมการกินแบบพื้นบ้าน เช่น การกินปลาน้ำจืดแบบสุกๆดิบๆ หรืออาหารที่ปรุงไม่สุกพอ อย่างพวกปลาหมักดองหรือกินสดๆ อาหารเหล่านี้ดูสดใหม่และอร่อย แต่จริงๆ แล้วอาจแฝงอันตรายจากพยาธิชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าพยาธิใบไม้ในตับ ซึ่งพบได้บ่อยในปลาน้ำจืดจากพื้นที่ชุ่มน้ำครับ เมื่อพยาธินี้เข้าสู่ร่างกาย มันจะไปอาศัยอยู่ในท่อน้ำดีของตับทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังแบบที่เราไม่รู้สึกตัวทันที แต่หากสะสมนานๆ อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเซลล์ จนพัฒนาเป็นมะเร็งท่อน้ำดี ซึ่งเป็นมะเร็งที่รักษายาก และมีอัตราการเสียชีวิตสูง โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยครับ งานวิจัยล่าสุด ชี้ว่าการติดเชื้อพยาธินี้เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักสำหรับมะเร็งชนิดนี้ โดยพบสูงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะพฤติกรรมการกินปลาดิบที่สืบทอดกันมา นอกจากนี้ปัจจัยอื่น ๆ อย่างสิ่งแวดล้อม การสูบบุหรี่หรือการดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้น แต่การกินอาหารดิบนี่แหละที่เป็นต้นตอหลักสำหรับหลายคน สำหรับวัยทำงานที่ชอบสังสรรค์หรือกินอาหารพื้นบ้านบ่อยๆ สิ่งนี้เป็นสัญญาณเตือนให้เราหันมาปรับตัวครับ งานศึกษายังพบว่าการติดเชื้อซ้ำๆจากการกินแบบนี้สามารถเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้หลายเท่า โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น และระบบภูมิคุ้มกันลดลง แต่ข่าวดีคือเราสามารถป้องกันได้ง่ายๆ ด้วยการปรุงอาหารให้สุกทั่วถึง ใช้ความร้อนสูงพอที่จะฆ่าพยาธิ เช่น ต้ม นึ่ง หรือทอดให้สุกสนิท และหากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรตรวจสุขภาพตับเป็นประจำ เพื่อกำจัดพยาธิก่อนที่จะสายเกินไป การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่หลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่ยังช่วยให้เรามีสุขภาพดีขึ้นสำหรับวัยเกษียณที่กำลังมา 2. อาหารปิ้งย่างไม่เกรียม ความหอมกรุ่นที่มาพร้อมสารอันตราย ต่อมาคืออาหารที่ฮิตมากในหมู่วัยทำงานและวัยกลางคน โดยเฉพาะช่วงปาร์ตี้หรือบุฟเฟ่ต์เช่น เนื้อไก่ หมู หรือเนื้อวัว ที่ปิ้งย่างจนไหม้ดำเกรียม กลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ แต่เบื้องหลังคือการเกิดสารเคมีอันตราย 2 กลุ่มหลัก คือสารเฮเทโรไซคลิกเอมีน HCA และสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน PAH ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาของโปรตีน ไขมันและน้ำตาลในเนื้อสัตว์ เมื่อโดนความร้อนสูงแล้วไหม้ สารเหล่านี้ถูกพบว่าสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน DNA ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ ตับอ่อน กระเพาะอาหาร หรือแม้แต่มะเร็งต่อมลูกหมาก งานวิจัยจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐ ชี้ว่าการกินเนื้อที่สุกมากหรือไม่เกรียมบ่อยๆ สามารถเพิ่มความเสี่ยงเหล่านี้ได้ โดยเฉพาะในสัตว์ทดลองที่พบการเกิดมะเร็งชัดเจน และในมนุษย์การศึกษาระบาดวิทยายังเชื่อมโยงกับมะเร็งลำไส้และเต้านม แม้จะยังไม่ชัดเจน 100%แต่เป็นความเสี่ยงที่ได้รับการยอมรับในระดับสาธารณสุข สำหรับคนที่ชอบกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างทุกสัปดาห์ สิ่งนี้เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองครับ ลองคิดดูว่าเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเราย่อยไขมันและสารพิษได้ยากกว่าเดิม การสะสมสารเหล่านี้อาจเร่งให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นต้นตอของโรคอื่น ๆ ด้วย แต่เราสามารถลดความเสี่ยงได้โดยเปลี่ยนวิธีปรุง เช่น หมักเนื้อด้วยสมุนไพรหรือน้ำส้มสายชู เพื่อลดการเกิดสาร HCA พลิกเนื้อบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ไหม้ หรือหันไปใช้วิธีต้ม นึ่งหรืออบแทน ซึ่งงานวิจัยแนะนำว่าสามารถลดสารอันตรายลงได้มาก การปรับแบบนี้ไม่ใช่ห้ามกินเด็ดขาด แต่เป็นการเลือกกินอย่างฉลาด เพื่อให้เรามีสุขภาพแข็งแรงไปจนถึงวัยเกษียณ 3. อาหารแห้งที่เก็บไม่ดี เชื้อราที่นำพาสารพิษสู่ตับ สุดท้ายคืออาหารแห้งที่หลายคนเก็บไว้กินเป็นของว่างหรือเครื่องปรุง เช่น ถั่วลิสง พริกแห้ง หรือมะม่วงหิมพานต์ที่แห้ง อาหารเหล่านี้สะดวกและเก็บได้นาน แต่หากเก็บในที่ชื้นหรืออับ อาจเกิดเชื้อราที่ผลิตสารพิษ ชื่ออัฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงโดยเฉพาะต่อตับ อะฟลาท็อกซินนี้ผลิตโดยเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสที่ชอบเติบโตในอาหารแห้งอย่างถั่ว ข้าวโพด หรือเครื่องเทศในสภาพอากาศร้อนชื้นอย่างบ้านเรา งานวิจัยพบว่าการสัมผัสสารนี้เรื้อรังสามารถเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งตับได้ โดยเฉพาะเมื่อรวมกับปัจจัยอื่น อย่างไวรัสตับอักเสบ และในมนุษย์มีหลักฐานชัดเจนว่าอะฟลาท็อกซินเป็นสารก่อมะเร็งตับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อาหารปนเปื้อนสูง เช่น ในถั่วลิสงหรือพริกแห้งที่ตรวจพบสารนี้บ่อย สำหรับวัยทำงานที่ชอบกินของแห้งเป็นขนมขบเคี้ยว หรือผู้สูงวัยที่เก็บอาหารไว้นานๆ สิ่งนี้เป็นบทเรียนสำคัญครับ เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ตับเราทำหน้าที่กำจัดสารพิษได้น้อยลง การสะสมอะฟลาท็อกซินอาจนำไปสู่ปัญหาตับเรื้อรัง แต่เราสามารถป้องกันได้ โดยเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ตรวจดูว่ามีราไหมก่อนกิน และเก็บในที่แห้งสนิท องค์การอาหารและยาแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารที่ดูผิดปกติ และการกินอาหารหลากหลาย เพื่อลดการสัมผัสสารพิษ การปรับนิสัยนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพตับที่ดีขึ้น พร้อมสำหรับชีวิตที่ยืนยาวครับ ท่านผู้ฟังครับ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้เกิดอาการป่วย แต่เป็นเรื่องของการป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีกับตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ การปรับพฤติกรรมการกินเล็กน้อยในแต่ละวัน เช่น การเลือกกินอาหารปรุงสุกสะอาด หลีกเลี่ยงอาหารที่ไหม้เกรียม และใส่ใจกับวิธีเก็บรักษาอาหารแห้ง ก็เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว จำไว้ว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากจานอาหารของเราเอง และทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เราทำในวันนี้ จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตของเราในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ